ตัวนี้เรายืนยันว่าไม่ต้องกดลิงก์ไม่ต้องโหลดแอปอะไรทั้งสิ้นก็ดูดกันได้
ใช่ครับ สม สมัยนี้มันไม่มีการส่งลิงก์ให้กับคนไทยแล้วแล้วก็ไม่มีต้องให้กดเลขเก้าหรืออะไรพวกนี้แล้วครับ
โหลดแอปก็ไม่มี
โหลดแอปไม่ต้องเพราะว่ามีแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวครับเครื่องตัวนี้ครับที่ผมได้พยายามสอบถามเพื่อนร่วมงานนะครับเขาบอกเครื่องตัวนี้เครื่องดูดเงินครับมันจะดูดเงินได้เจ็ดสิบบัญชีต่อวันครับ ก็คือว่าแค่ลูกค้ายืนยันตัวตนครับมันจะมีคนทำงานอยู่หลังบ้าน คอยเข้าสู่ระบบบัญชีของเราทั้งหมดครับ
แต่ว่าคนที่ควบคุมเครื่องเนี่ยไม่ใช่คนไทยเป็นคนจีน
เป็นคนจีน ไม่ใช่ครับเป็นคนจีนครับพยายามอย่าไปไปตอบรับครับโดยการบอกไม่ไม่ไม่แล้วก็วางสายไปอะไรประมาณนี้ครับอย่าไปคุยนานพี่เพราะว่าระบบพวกนี้มันจะไม่ทำการตัดสายนอกจากคุณพี่จะทำการตัดสายเขาเอง เครื่องที่ผมเห็นนะครับที่ผมรับทราบมาคือเขาซื้อมาในราคา
ได้สี่ล้านดอลลาร์
สี่ล้านดอลลาร์ครับเปรียบเทียบก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านต่อเครื่องทั้งหมดมันมีสี่เครื่องครับ ก็คือว่าการทำงานของเครื่องนี้ครับ ผมก็คือว่ามีข้อมูลของคุณของของคุณของคุณพี่เนี่ยครับทั้งหมดแล้ว และทีเนี้ยผมต้องการโทรมาเพื่อให้คุณพี่ยืนยันก็คือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชน การเราจะทำการยืนยันเลขบัตรประชาชนนะครับคือเวลาคนไทยนะครับไปทำธุรกรรมต่างๆครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับการเปิดบัญชีก็ต้องใช้บัตรประชาชนเพราะเลขบัญชีกับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนจะผูกด้วยกันครับ พอเราได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้มาแล้วครับก็คือว่าให้ลูกค้ายืนยันตัวตนครับ ว่าเลขเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับถูกต้องหรือเปล่าผมก็จะทำการถามว่า เลขบัตรประชาชนของคุณนะครับถูกต้องหรือเปล่าตรงนี้ เขาก็จะบอกอ่าใช่ครับแล้วคุณติดต่อมาจากไหนอะไรยังไงผมก็ทำการอ้างว่าผมติดต่อมาสมมุตินะครับจากปปงจาก DSI นะครับจากกรมศุลกากรนะครับหรืออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พยายามจะถามเขาว่าบัญชีของคุณเนี่ยอ่าใช่เป็นเลขบัญชีนี้ไหมอ่าไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่าพอเขาบอกถูกต้อง ผมก็จะลุกเอาโทรศัพท์ที่ผมคุยกับลูกค้านะครับเข้าไปเสียบที่เครื่องตัวนี้ครับ แล้วเครื่องตัวนี้มันก็จะรันระบบของมันเองนะครับแล้วก็จะมีคนทำงานหลังบ้านก็คือเป็นคนจีนนะครับ คอยอยู่ข้างหลังเครื่องนี้แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กอยู่ครับทั้งหมดอ่าสี่เครื่องเครื่องก็สี่ตัวเวลาเราบอกข้อมูลพอลูกค้ายืนยันตัวตนเสร็จบอกใช่แล้วก็กด enter มันก็จะส่งข้อมูลไปที่เครื่อง และทางหลังบ้านก็จะทำการเจาะระบบหรือการแฮ็กโทรศัพท์เราครับเพื่อเข้าแอปสู่แอปพลิเคชันโทรศัพท์ของเรา เพื่อไปทำการดูดเงินในบัญชีออกมา ครับแบบว่าดูดออกมาแบบว่าไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียวครับคือว่าต้องหายอดให้กับทุนจีนนะครับ